สวัสดีนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ผมกับพามาเบิง ผักบัวนะครับ ที่ผมได้ปลูกไว้ในต้นกล้วยนะครับ เบิงพี่น้อง เขาก็ค่อนข้างเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะครับ บางคนก็อาจจะสงสัยว่า ระหว่างนะครับปลูกใส่ต้นกล้วย กับปลูกใส่ดิน อันใดมันดีกว่ากันนะครับ พี่น้อง ก็แล้วแต่คนมักนะครับ ผลดีของการปลูกในต้นกล้วยก็คือ หนึ่งนะครับเฮาบ่ต้องรดน้ำเฮาบ่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ เฮาบ่ต้องใส่ดิน แล้วนะครับ อีกข้อหนึ่งที่ดีกว่าปลูกใส่ดินก็คือ มันสะอาดพี่น้องนะครับ มันจะสะอาดกว่าอยู่ในดินนะครับ สังเกตเบิ่งพี่น้อง นี่นะครับ มันบ่มีดินปะปนเด้พี่น้อง เอาไปใส่กับสบายล้างง่ายนะครับ เผลอๆก็บ่อยากล้างก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสะอาดอยู่แล้วนะครับเราบ่จำเป็นต้องล้างอีกเข้าไปใส่เลยก็ได้นะครับบ่ว่าสิใส่ป่นใส่แจ่วใส่หยังก็แล้วแต่นะครับ ผมที่ เราปรุงอาหารด้วย หอมนะครับ ส่วนวิธีการเฮ็ดเฮาเฮ็ดกันจั่งใด เฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันนะครับ
ส่วนอุปกรณ์นะครับที่เราใช้ ก็คือช้อนนะครับ ช้อนตามาลายยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันหนา เฮาก็มาเจียเนาะพี่น้องเจียให้มันคมข้างๆช้อนนะครับ เฮาเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องนะครับควรๆเฮ็ดวงกลมนะครับ ให้ลึกให้ลึกท่วมหัวหอมนะครับ พี่น้อง ให้หัวหอมของเฮานี่ มันแน่นมันพอดีกับหูที่เฮาควานไว้นะครับ ถ้าเฮาควานไว้แล้วแบบนี้มันบ่พอดีเห็นบ่พี่น้อง มันใส่บ่หลม เพราะว่าหัวหอมของเฮามันมีหัวน้อยหัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ ถ้าใส่บ่หลมเฮาก็ควานออกอีกนะครับ ควานให้มันใหญ่พอดี แล้วเฮาก็ใส่หัวหอมเข้าไปนะครับ นี่ก็คือ เป็นวิธีนะครับ ปลูกหัวหอมในต้นกล้วยนะครับ วิธีนี้นะครับบ่เหมาะสำหรับปลูกขายนะครับ พี่น้อง วิธีนี้เหมาะสำหรับปลูกกินหรือบริโภคในครอบครัวนะครับ เพราะว่ามันปลูกได้เป็นส่วนน้อยนะครับ พี่น้อง แต่ว่าเฮาปลูกแบบนี้ เฮาจะเก็บง่ายกว่าปลูกในดินนะครับ เพราะว่ามันจะสะอาดกว่ากันนะครับ พี่น้อง นี่ก็คือเป็น อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เป็นวิธีง่ายๆ เพื่อปลูกกินในครอบครัวของเฮาเองนะครับ นะครับเฮาก็ยัดหัวหอมเข้าแบบนี้แหละนะครับ พี่น้อง แต่หัวหอมของเฮานะครับ เฮาต้องแกะเปลือกนะครับปอกเปลือกตัวที่มันตายออกนะครับตัวที่มันแห้งๆนั่นนะพี่น้องนะครับ เฮาต้องปอกออก เพื่อว่าเขาจะได้เจริญเติบโตเร็วนะครับถ้าเฮาบ่ปอกเปลือกที่มันแห้งออกมันจะน่านปงน่านแตกยอดนะครับผม ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับอยากเอาไปปลูกเฮ็ดลองเบิ่งนะครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับเฮ็ดขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่อยากจะปลูกหัวหอม ปลูกหอมแดงไว้กินเองในครอบครัวนะครับผม ปลูกเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับผมคือเสร็จแล้วนะครับ
สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องเฮาก็มาอัปเดต ต้นหอมนะครับที่เฮาปลูกไว้ในต้นกล้วยนะครับ ได้ห้ามื้อได้นี่พี่น้องหลังจากห้ามื้อผ่านไปนะครับ สำหรับวิธีนี้นะครับปลูกง่ายปลูกกินในครอบครัวนะครับ เฮาบ่จำเป็นต้องใส่น้ำบ่จำเป็นต้องใส่ดินบ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าเขาจะดูดกินน้ำ ในต้นกล้วยนี่นะครับผม เป็นจังไดพี่น้องห้ามื้อ ก็ถือว่าเติบโตได้ดีนะครับ ใหญ่พอสมควรแล้ว งามบ่พี่น้องว่า นะครับถ้าผู้ใดสนใจอยากเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งก็ ทดลองได้อพี่น้อง บ่ต้องปลูกหลายปลูกกินในครอบครัวนะครับผม
ถ้าพี่น้องท่านใดอยากจะปลูกนะครับก็เบิ่งตามคลิปที่ผมเฮ็ดไว้นะครับผมรับรองว่าได้ผลแน่นอนนะครับ สำหรับวิธีการปลูกหอมในต้นกล้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ลองปลูกเบิ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ